อืมมัน อืมเก็บไปเลย
สวัสดีนะคะเพื่อน วันนี้ตำออเดอร์ส่งเหมือนเดิมเฝ้าแล้ว
อันนี้ใส่ถึงกันบัดนี้
มาแล้วเฝ้าแล้ว แต่ไปด้วยกันก็ได้ เฝ้าแล้วเฝ้าแล้วบ่ทัน เครื่องในไม่มีนะคะ จ้า บะหมี่บะหมี่ธรรมดาบ่ มีเหลืองธรรมดา เนื้อน่องนั่นเขาสั่งเนื้อน่องคือสิได้เนาะบัดนี้ สั่งเนื้อน่องจากกล่องละสาม
เอาขึ้นไปหมดแล้วบ่
หมดแล้วมีไก่แค่นั้น
เอา
ไก่สองตัวนึงเนาะ
เจ็ด
เปลี่ยนได้บ่
มันก็ มันก็ ฮ้อนอยู่มันหันมันบ่ได้ลวกก๋วยเตี๋ยว
ก็เป็นหยังทำบ่ได้ลวกติดเลยตักน้ำซุปนะ ตักน้ำซุปจักถุงห้า ห้าถุงน้ำซุปข้าว
แต่ว่าเพิ่มเข้ามาอีกเกาเหลาขอเป่าอย่างอีกถุงหนึ่ง
บ่บ่มีมีแต่ข้าว มีแต่ข้าวไม่มีอะไรเลย
เป็น เป็นเขาจะกล้องมันเครื่องวัดอ่ะ
อ่ากล้อง กล้องข้าว ข้าวเปล่า ที่เอาสะโพกได้ไหม ได้เนาะ เพราะว่าน้องเขาสั่งแล้ว
สั่งสั่งแล้ว
สั่งแล้วแต่
เอาอัน
เอามาเปลี่ยนเลยก่อนก็ได้มันรีบมันรีบ เร็วๆเอามาเปลี่ยนก่อน
โอ้ย
อุ้ย ยังตาสาอยู่ก็ต้องโทษเปลี่ยนเลยเดี๋ยวไม่ทันเปลี่ยนถัง
เย็น เอาอย่างนี้ก็สิหมดแล้วแม่
เบิดกับว่าเป็นหยัง
อ๋อมันหมดพร้อมกันหมด
เออเปิดแป๊บเดียวนึงซาเวลานะ จะเที่ยงแล้วน่ะ เปิดแป๊บเดียวแล้วค่อยโทรหายเที่ยง
ของปลาต้องเพิ่งมาจากบ้าน
ร้อย ร้อยแปดสิบกับเจ็ดสิบห้าเป็น ร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบห้า แป๊บหนึ่งพี่นั่งก่อนแป๊บเดี๋ยวหนูทำให้เขาก่อน มันไม่ทัน
ของปลาต้องมัน
ไก่ต้ม
โอ้เรื่องของส้มตำของป้าน้ำ
เจ็ดแม่หนัง
ตัวอะไรก่อน สองห้าห้า
เอาแยกกันเลยเขียนไว้แล้วนะราคาของป้าก็เจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวด้วย
ป้าเขียนไว้เลยเจ็ดสิบห้าแล้วเขาหลวกวง ป้าเขียนราคาไว้เนี่ยป้า
พอป้าเขียนแล้วฝากไปเก็บก่อนนะ
เออเออ ป้าว่างเนื้อผุนเลย
ฝากไปเด้อนะจ๊ะ ฝากไปให้ไอ้ส่งนะ
ไว้
ขายถูกไม่หนัง
ข้าวเหนียวด้วยไหมลูก
ไม่หนังธรรมดา เกาเหลาบะหมี่มันไก่ ไม่หนังพิเศษ ไม่หนัง ไปนะ แป๊บหนึ่งเด้อ
หนึ่งสองสามหกสามห้า
อันนี้ไม่หนัง ตักเอาน้ำซุปแยกออกเลยเราก็น้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มแต่ใส่กล่องเขา
ต้องใส่อันละสามกล่องอยู่แล้ว
สามกล่องกับว่าเป็นหยังตักออกอันอันนั้นตักออกเลย เอ่ออันนี้ไม่เอาหนังธรรมดา อันนี้เนื้อหนังพิเศษ เอาเนื้อน่องก่อน นี่เนื้อน่อง เอาออก เนื้อน่อง
เขียนมาเนี่ย
เดี๋ยวนะวางก่อน ข้าวมันมีเกล็ดกล่อง มันต้องใส่สี่อันหนึ่ง อันนี้เนื้อน่อง
สอง สามสี่ห้าหก
เอาตัวธรรมดาค่ะอันนี้ใส่ด้วยกัน ไม่ใส่ด้วยกัน
ส่วนเขียนหัวงู
เอาอันนี้ อันนี้เนื้อหนัง
อันนี้เรียนห้องพิเศษกันบัน
ใส่อย่างละสามบ่ เอออันนั้นจะแยกออก เอาเพิ่มไอ้น้ำจิ้มไปด้วย ร้อยหนึ่งลูก นี่รวมนี่หนังครับผม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไปนี่หนัง นี่รวม
ร่วมกัน
รวมสองขอน้ำจิ้มไก่ต้ม
เออไก่ทอดเผา
เอาไป ใส่ไปก็ได้สองอันน่ะนะ มาหนังก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ทันเดี๋ยวไปส่งเขาไม่ทันเขากินเที่ยง อันนี้เนื้อหนัง เดี๋ยว อันนี้ใส่ไปจ้า นี่เหลืองอันนี้อะไรวะเนื้อหนังหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้แม่นพิเศษป่ะเนี่ย
แปดเนาะ พิเศษ
พิเศษหมดเลย
เออใส่ไปสองอย่างละสอง
ลองเบา
ช้อนไม่เอา ไปเลยเด้อ ไปเลย
นี่นี่เขาจะกองนี่เขาหกหกเจ็ดแปด ครับก๋วยเตี๋ยวสองเขาหก
ข้าวหนึ่ง
เอาเนี่ยเอาเอาเขาเปล่ามา
สองให้แม่ไปส่งเลยแม่เอ้ยไปส่งให้แม่เนี่ย
ว่างว่างว่าแต่
ส่งไอ้ลีออง
ตรงนี้ออง
ส่งลีอองส่งสยามแล้วก็อะไรนะเก็บวอ
ตัวนี้ของ
ของป้า
ตัวนี้ของอ่ะ ของเก็บบ่อเออตัวนี้ของพี่อองตัวนี้ของสยาม สยามหิวเอาก็ได้เป็นของป่าอันหนึ่งเอา
สยามมีไอ้ส้มตำของป้าไอ้ตัวนั้นเป็นของเจี๊ยบวอ ป้าเขียนชื่อไว้เนี่ย เออ เดี๋ยวไม่รู้ เวลาไม่มีก็ไม่มีออเดอร์ <laughs> เวลาเยอะก็เยอะเกิน พี่เอาน้ำซุปไหมนะ เอา นั้นซ้อนซ้อนเข้ามา เอาอะไรมันติดอยู่ตรงนี้ โอ้ย ไม่รีบก็ไม่ไป เอาส่งให้ถูกเด้อ เอาน้ำซุปช้อนไม่เอา ยาย น้ำจิ้มเด้อนี่ น้ำจิ้มบอกน้ำจิ้ม
พยายามเก็บอะไรหรือว่าเรามา
ของสยามเก็บเดี๋ยวกลับมาค่อยมาวนเอาไปให้ลีอองก่อน
พยายามพยายามเก็บพยายามมา
เดี๋ยวกากลับมาเก็บสยาม
เก็บเด้อล่ะ
เครื่องมัดเครื่องมัด เครื่องมัดเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยห้าสิบห้าสยามอ่ะ
เครื่องมัดสองร้อยห้าห้า
เอาปากเก็บอยู่
เดี๋ยวค่อยวนมาเอามันไม่ถึงลีอองเดี๋ยวไม่ทันเขา บอกเขาว่าเดี๋ยวกลับมาเอา
อ๋อ
ใช้อันนั้นอันผู้นั้น
เอาให้นี่ล่ะ ไม่ได้ให้ยังให้ไป ตอนนี้เอาเสด็จถุงนึง
คนละสี่สิบนะคะสี่สิบคนละสี่สิบ อ่า อันนี้ของผู้นั้นเด้อเห็น ส่งอัน นั่น
ดูแล้วนะครับ
จ้าจ้า
ครับ
เอาพิเศษไหมอ่ะเส้นเล็ก ไม่ได้กินนานทำไมไม่ออกมาล่ะ
เอาตัวตัวให้ไปเลย
เอองานเยอะเหรอ งานเยอะหรือหรือไม่ออก <laughs> หายหน้าหายตากันไปหมดเลย
อืม
วาง
เป็นเล็ก
อืม
ตัวนี้
ปุ่นสองฟอง
ธรรมดา
จ้า แป๊บนะคะ
ครับ เสร็จแล้วครับ
เส้นเล็กใส่อะไรมั่งใส่ไปไหนล่ะ
ใส่หมดทุกอย่างเลยว่ามันไม่ได้กิน
ซ่อนเมื่อละ ซ่อน ใส่ทุกอย่างใส่ทุกอย่างนะ เส้นเล็กใส่ทุกอย่าง เส้นเล็กใส่ทุกอย่าง เอาน้ำจิ้มไหม ก็วะ อ่ะ จ้า ใส่จานโอเค จ้า
ซุปหน่อไม้
นั่นนั่นพุ่นป้ายเอาอย่างนั้น อ๋อจานหนึ่งธรรมดา ผักไม่เอานะ เอาทุกอย่างเหรอ สิบบาท ขอบคุณนะคะเพื่อนที่รับชม